สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษก็เป็นหนึ่งนะคะในหกลัคนาราศีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลิกจากร้ายกลายเป็นดี แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ลัคนาราศีเมษนะคะก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงและแม่นยำมากกว่าค่ะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะดวงดาวที่มีอิทธิพลกับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะก็จะมีดาวพระราหูดวงนี้และก็ดาวมฤตยูดาวพระพฤหัสและก็ดาวพระเสาร์ค่ะเขาจะมีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายแต่ดาวพระเสาร์นะคะก็ยังคงอยู่ที่เดิมค่ะแต่ก็ยังมีอิทธิพลนะคะต่อชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากในคลิปนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะฟังตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะเพื่อท่านผู้ชมจะได้รายละเอียดที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมเองแต่ถ้าท่านผู้ชมที่ไม่อยากจะให้เสียเวลามากๆนะคะที่วิดีโอนี้นะคะทางด้านขวามือค่ะจะมีรูปฟันเฟืองนะคะท่านสามารถที่จะกดเข้าไปตั้งค่าให้วิดีโอนี้เดินในระยะที่เร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะเพื่อเซฟเวลาของท่านท่านก็จะได้รายละเอียดนะคะที่เป็นประโยชน์รวมไปถึงนะคะท่านก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะคะสามารถเข้าไปตั้งค่าได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะคะว่าทำไมถึงบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะเรานึกย้อนกลับไปสักเล็กน้อยนะคะเมื่อประมาณวันที่สิบกันยายนปีหกสามดาวพระราหูดวงนี้นะคะอยู่ในภพการเงินของท่านและได้ตำแหน่งนิจดาวพระราหูดวงนี้มาจากภพโชคลาภค่ะแต่อย่าลืมนะคะพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละท่านไม่เหมือนกันถ้าดาวพระราหูดวงนี้นะคะในพื้นดวงเดิมใครนะคะเด่นแล้วก็ให้คุณแก่ท่านนะคะในตรงจุดนี้ก็หมายความว่าท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินเสมอเสมอตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่สิบกันยายนปีหกสามส่งผลยาวมาจนถึงวันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าแต่อย่างไรก็ตามดาวพระราหูดวงนี้เมื่ออยู่ในภพการเงินในช่วงระยะเวลาดังกล่าวได้ตำแหน่งนิจนะคะนิจก็หมายความว่าโชคลาภที่ได้ตรงจุดนี้นะคะก็ไม่มากเท่าไรนักแต่ถ้าดวงชะตาของท่านใดนะคะที่มีดาวพระราหูนะคะเสียในดวงชะตาก็อาจจะทำให้การเงินตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมานะคะมีการไหลออกตลอดก็เป็นไปได้ค่ะการเงินนะคะเขาเรียกว่าราหูล้วงทรัพย์นั่นเองนะคะแต่พอมาถึงวันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าดาวพระราหูดวงนี้นะคะก็โคจรมาทับที่ลัคนาของท่านและได้ตำแหน่งเทวีโชค ในตรงจุดนี้นะคะ ดาวพระราหูหมายถึงโชคลาภของท่าน เมื่อมาทับที่ลัคนาก็ส่งผลในเรื่องของโชคลาภให้ท่าน และก็ได้ตำแหน่งเทวีโชครองจากราชาโชคนะคะ ก็ถือว่าจะหลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า นี้นะคะ ส่งผลยาวไปเลยจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี หกหก ค่ะ ตลอดระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ ที่ท่านจะได้โชคได้ลาภจากตรงนี้อย่างมหาศาลเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในพื้นดวงเดิมของท่านใดนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ พระดาวพระราหูไม่ได้ให้คุณ ก็จะมีอะไรดีๆมากกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งที่ดีนั่นเองนะคะ เมื่อดาวพระราหูเข้าไปในภพเรือนใดก็มักจะเปลี่ยนแปลงภพเรือนนั้น ในเมื่อเขาเข้ามากลุ่มที่ลัคนาของชาวลัคนาราศีเมษเช่นนี้นะคะ ก็จะทำให้ลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ บางท่านก็อาจจะอารมณ์ร้อนขึ้นมาและในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมองอะไรก็จะเป็นผลประโยชน์ไปหมดเลยนะ เราก็มาดูในเรื่องภพการงานของท่านเลยนะคะ ดาวการงานของท่านนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดังนั้นค่ะ หลังจากที่ดาวพระราหูซึ่งหมายถึงโชคลาภของท่านมาทับที่ลัคนาของท่านเช่นนี้นะคะ ท่านจะทำอะไรนะคะ ก็มักจะได้ รายได้พิเศษเข้ามามักจะมีนะคะ โชคลาภเข้ามาอย่างเนืองนอง การงานมีตำแหน่งเกษตราธิบดี การงานมีความมั่นคง ดังนั้นค่ะ โชคลาภหรือรายได้หรือกำไรต่างๆ ก็ย่อมจะเข้ามาอย่างพรั่งพรูเช่นเดียวกันนะคะ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ดาวมฤตยูซึ่งทับที่ลัคนาของท่านเป็นเวลาประมาณเกือบเจ็ดปีแล้วนะคะ เขาก็จะโคจรออกจากลัคนาของท่านมาอยู่ที่ภพการเงิน ท่านโดนดาวมฤตยูดวงนี้นะคะ มาทับที่ลัคนาของท่านเป็นเวลาประมาณเจ็ดปี ถ้าลองนึกย้อนกลับไปนะคะ ว่าตลอดระยะเวลาเจ็ดปีนั้นมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับท่านมากมายเลย ไม่ว่าบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะไม่สบาย บางท่านก็อาจมีเกณฑ์เป็นโรคร้ายต่างๆ บางท่านก็มีเกณฑ์เจออุบัติเหตุ มีเกณฑ์การผ่าตัดต่างๆ มากมายเลยนะคะ ที่ผ่านมาประมาณเจ็ดปี ชีวิตค่อนข้างจะผกผันนะคะ ก็แปรเปลี่ยนไปอย่างมากๆเลย แต่หลังจากวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะคะ ดาวพฤตยูก็จะเข้าไปอยู่ในภพการเงินของท่าน ดังนั้นนะคะ การเงินของท่านย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ท่านจะมีวิธีการหาเงินในแบบฉบับที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนเลยก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวมฤตยูเมื่อมาอยู่ในภพการเงินนะคะ และเราดูดาวดวงอื่นๆด้วยนะคะ ก็เอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้ท่าน แต่ขอแนะนำท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีเมษอย่างเดียว ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อย่าใจร้อนทำอะไรขอให้มีสติอย่าผลีผลามตัดสินใจอะไรลงไป เพราะดาวพระราหูค่ะ เมื่อมาทับที่ลัคนาของท่านบางครั้งนะคะ ท่านอาจจะตัดสินใจอะไรโดยขาดความยั้งคิดก็เป็นไปได้ และอย่าโลภเกินไปนะคะ ถ้าเราโลภเกินไปก็มักจะสูญเสียอะไรที่ควรจะได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอฝากตรงจุดนี้ด้วยนะคะ เราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งเลยนะคะ ก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้มาจากเรือนสุภะแล้วก็ไปอยู่ในเรือนวินาศและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนปี หกห้า นี้เช่นเดียวกันนะคะ และดาวดวงนี้ก็อยู่ยาวไปเลยประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ในเมื่อนะคะการงานของท่านมีความมั่นคง ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้การสนับสนุนท่านโดยที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนคอยสนับสนุนท่านอยู่เบื้องหลังของท่านนั่นเอง และในภพสุภะนี้นะคะก็ยังมีความหมายเกี่ยวกับต่างประเทศในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะทำธุรกิจหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็จะส่งเสริมท่านไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะจากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีเมษในปี หกห้า นี้นะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงพลิกจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอน โดยเฉพาะนะคะ ดาวมฤตยูที่ทับลัคนาท่าน เจ็ด ปีที่ผ่านมานั้น ได้ออกจากลัคนาของท่าน ดังนั้นชีวิตของท่านเหมือนได้เปิดออกมาสู่ในสิ่งใหม่ๆนั่นเอง และดาวพระราหูซึ่งหมายถึงภพโชคลาภก็มาทับที่ลัคนาของท่าน โชคลาภเนืองนองการเงินการงานนะคะ มีความมั่นคงค่ะ ถือว่านะคะ ดวงชะตาลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงพลิกจากร้ายกลายเป็นดี แต่การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีเมษมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลย ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ